กับสวัสดีอาจารย์ที่รัก นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้เอ็มนกเขาใหญ่ มาทำงานนะครับที่โรงเรียนก็ ติดนกมาซ้อมด้วยครับเพื่อพรุ่งนี้ได้ออกป่านะครับ ก็เลยเอาเจ้ามนต์เสน่ห์ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพไม้โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจะพาอยู่แถวๆต้นลูกว่าเนี่ยครับ เพราะมีเสียงนกป่าคันอยู่แถบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นรอติดตามไปด้วยกันครับว่า เจ้ามนต์เสน่ห์ จะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงนกป่ามาใหม่ๆก็หลายตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามไปด้วยกันครับ เรียบร้อยครับ เจ้ามนต์เสน่ห์จัดให้ เดี๋ยวไปดูครับเรียบร้อยครับเจ้ามนต์เสน่ห์จัดหนึ่งแต้ม เดี๋ยวลงมาดูตัวครับ นี่นะครับ เฉลยเจ้ามนต์เสน่ห์นะครับตัวแรกนะครับ อย่าปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติครับ ไปแล้ว